สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับ Gold Around เรามีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาราคา gold spot ก็เคลื่อนไหวคล้ายๆกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็คือปรับเพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็มาพักตัวในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับราคาจ่อไปทดสอบแถว สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์สัปดาห์หน้าถือว่ามีข่าวสำคัญให้ต้องติดตามมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาสงครามการค้าก่อนเส้นตาย หนึ่ง สิงหาคม การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี และยังมีตัวเลขเศรษฐกิจอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทรินทร์ วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับมาดูกันว่าการพักตัวของราคาทองคำมาตรงแถวแนวรับสำคัญตรงนี้ถือว่าปลอดภัยหรือไม่นะครับราคามีโอกาสจะลดลงได้อีกมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะดีดกลับขึ้นไปเลยประเด็นข่าวต่างๆจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรกันบ้างจะวางแผนการลงทุนอย่างไรกันดีพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับสวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
การที่ราคาลงมาพักตัวแบบนี้คุณภัทรินสัปดาห์หน้ามีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นเลยถือว่าดีไม่ดีครับ
ใช่ <chuckles> จริง ๆ ถือว่า ถือว่าดีไม่ดี ก็คือตอนเนี้ย ณ ราคาตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแนวรับนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตีเส้น
อืม
Trend Line ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย อยู่ที่แนวรับเลยค่ะ ก็คือจุดเดิมเลย สามพันสามร้อยสามสิบ
อืม
นะคะ เป็นแนวรับ ซึ่งถามว่าดีไหม ก็จุดที่เป็น ถือว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อจุดหนึ่งนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่สัปดาห์หน้าเนี่ยมีแต่เรื่องร้อน ๆ อย่างที่คุณหนุ่มว่า
อืม
ก็คือมีทั้ง
อืม
เอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ คืนวันพุธนะคะ
ครับ
แล้วก็มี อ่า Non-Farm นะคะ วันศุกร์ แล้วโดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นเส้นตายนะคะ หนึ่ง สิงหา
อืม
ของเรื่อง เอ่อ การขึ้นอัตราภาษีอะนะคะ ของท่านทรัมป์
อืม
ซึ่งก็ต้องดูว่ามี มีใครที่เจรจากันจบไปแล้วบ้าง อย่างญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือได้ดีล
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า โดยมีการว่าจะต้องไปลงทุนที่สหรัฐกี่แสนล้าน
อืมอืมอืมเพิ่มเติมอืม
ค่ะ ส่วนจริง ๆ แล้วยุโรปเนี่ยยัง ยังไม่ได้จบนะคะ แต่ว่าก็คาดว่าจะเป็นเหมือนคล้าย ๆ ญี่ปุ่นนะคะที่ข่าวที่ออกมาก็คือว่า
อืม
เอ่อ มีบางคนบอกว่าได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเท่าที่ไปอ่านดูเหมือนกับว่ากำลังจะเจรจาไปในแนวนั้น อย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ซึ่ง ซึ่งก็ต้องดูว่ามัน มันจบได้จริงไหม หรือมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีแต่เรื่องตื่นเต้นในสัปดาห์หน้า น่าจะมี ร การเหวี่ยงของราคาพอสมควร ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดมีการเลื่อน อ่า ถ้าเกิดมีการเลื่อนอีก
อ่า
ก็คาดว่าราคาทองก็อาจจะย่อ ย่อตัวลงได้นะคะ
คือคือทุกๆการจบดีลแล้วที่เป็นดีลที่ต่ำกว่าที่สหรัฐกำหนดว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อี ยู จบกันที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆคือมันก็จะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำถูกไหมคุณเบลิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วสหรัฐท่านทรัมป์เนี่ยเขาก็ประกาศออกมาเลยว่า อัตราภาษีเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูด พูด range เอาไว้แบบนี้
อืม
ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะเจรจายังไงขั้นต่ำที่สุดที่ใครก็ตามจะได้ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เขาพูดประมาณนี้ อันนี้ที่เขาประกาศมานะคะ
อา ๆๆ อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่า อ่า อย่างญี่ปุ่นได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี ยู ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าไม่ลงตัวหรือว่ามีการ
อืม
เอ่อ ต่อรองอะไรที่เป็นเงื่อนไขที่มากกว่านี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสทำให้ราคาทองกลับขึ้นไปได้นะคะ
อืม ครับ ตอนตอน
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังบอกว่ามันก็ยังไม่ได้หลุด Trend นะคะยังไม่ได้หลุด
อะฮะ ๆ
ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ไปเนี่ย เราให้จริง ๆ แล้วคิดว่าต่ำที่สุดที่เป็นไปได้เลย เอาต่ำกว่านี้ก็คือ สามสองห้าศูนย์
อืมอือฮึ
คิดว่าไม่ ไม่น่าหลุด ยังไงก็ไม่น่าหลุดนะคะเพราะว่า Trend ยัง
อืมเพราะตอนนั้นผมจำได้เป็นแนวรับเดือนใช่ไหมคุณมะริน
ค่ะ
สามสองห้าศูนย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ เพราะงั้นเรามองว่าไม่น่าหลุด
ตอนนี้
ไม่ ไม่น่าหลุดไปได้ค่ะ
ตอน ตอนนี้นอกเหนือจาก อี ยู แล้วยังโฟกัสอะไรอยู่บ้างครับ ที่ประเทศไหนที่คิดว่าแบบ เออ มันน่าจะเอฟเฟกต์ได้ หรือว่ามันน่าจะมีความสำคัญอะคุณมัชริน
เหมือนกับว่าจีนก็ยังไม่จบ
ไม่จบ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ จีนก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นก็จะมีจีนเนี่ยค่ะที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็
อืม
อี ยู ที่เราต้อง ต้องเฝ้ามองว่า อันนี้คือเพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศใหญ่ เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
นอกนั้นอย่างอืมอินเดีย
อินเดีย อินเดียจบยังคุณมะริน อินเดียด้วยใช่ไหมครับ
อินเดียนี่ไม่ได้ข่าว แต่อินโดนีเซียเนี่ยจบแล้วสิบสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
จบไปแล้ว ใช่ครับ
ค่ะ
อาเซียนจะ ส่วนใหญ่จะจบหมดแล้วนะคุณวรินทร์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแต่อย่างไทย
อาเซียน
ไทยก็ยัง
ไม่เคาะลงมาเนาะ
ไม่ <chuckles> ใช่ค่ะ ไทยก็ยังไม่ลงตัวเหมือนกัน เพราะงั้นก็
อือฮึ
ต้องทยอยดูอะค่ะว่า ว่า ว่ามีประเทศไหนที่จะมีข่าวมาบ้าง แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะนะคะ
อืม
อีก อีกแค่ สี่ห้า วันเนี่ยก็ยังถือว่าเหลือเยอะเลย เพราะงั้นก็ต้องจับตามองกันให้ดีอะค่ะ
เกาหลีใต้ก็ยังไม่เห็นนะคุณวรินทร์ถูกไหมครับ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ เกาหลีใต้ก็ยังไม่เห็น
เนาะ เกาหลีใต้ เออ ยังไม่เห็น แคนาดาก็ยังรบกันไปรบกันมา เนาะ กับสหรัฐ
ใช่ ก็ยัง ก็ยัง เอ่อ ส แบบหมายถึงว่าตอบโต้กันไปมา
ใช่ๆ ๆเม็กซิโกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เม็กซิโกก็ยังตอบโต้กันไปมาอยู่ยังไม่
ใช่ค่ะ ยังไม่ลงตัว ยังไม่ลงตัวเลยใช่ค่ะ
ยังไม่ลงตัว อือฮึ อย่างนี้สถานการณ์ เอา เอาเรื่องของเฉพาะสงครามการค้าคุณวรินทร์ว่ามัน
<chuckles>
มันมองเป็นกดดันหรือหนุนราคาทองคำ เรื่องของสงครามการค้า
ถ้ามีข้อตกลงที่ชัดเจนสำหรับกลุ่มประเทศใหญ่ เช่น อี ยู ออกมาเนี่ยมองว่ากดดันแน่นอน
อืม ๆๆกดดันอีกเนาะ
นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูข่าวประเทศอื่นด้วย เช่นจีน
ครับ
แคนาดา เม็กซิโก อย่างที่กล่าว ๆ กันมาเนี่ยว่า
อืม ๆ
อ่า ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็หนุนทอง
อือฮึ
หนุนทองเลย หรือว่าถ้ามากกว่าตัวเลขที่ออกมามากกว่าที่เรา เอ่อ ที่เขาอยากจะได้กัน เช่น อยู่ ๆ ยังออกมาเป็นสามสิบ
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ตัวเลข
อืม ๆ
สามสิบ อัป ยี่สิบ อัป เนี่ย คิดว่าเป็นอะไรที่แต่ละประเทศไม่อยากได้ แต่ แต่ถ้าได้กัน สิบห้า ก็ถือว่าดี
อืมๆ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเป็น
ครับ
เหมือน มินิมัม ที่ ที่เขากำหนดเอาไว้ ที่เขาประกาศออกมาเงี้ยค่ะ
อือฮึ เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่ะครับ มองข้ามได้เลยไหมคุณนรินทร์รอบนี้
จริง ๆ คิดว่าไม่น่ามีอะไร เพราะว่าครั้งนี้น่าจะ
ไม่น่ามีอะไรเนาะ
น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแน่นอน ค่อนข้างแน่นอน แล้วก็
อืม
อยู่ที่ว่าท่าน Powell จะออกมาพูดว่าอะไร ถ้าเศรษฐกิจยังดีอยู่ เขาก็บอกว่าเขาก็จะชะลอไปก่อน
อืม
เพราะว่า กันเรื่องเงินเฟ้อ กันเรื่องอะไร ยังเศรษฐกิจก็ยังโอเค ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลดตอนนี้
ครับ
แต่ถ้าดูจาก Tool เนี่ย ก็จะเห็นว่าประมาณ สอง ครั้งนะคะ ครั้งแรกในเดือนเก้า แล้วก็เดือน
อืม
สิบสอง เหมือนเดิมที่เราเคยคุยกันไว้
อืม แต่จุดยืนของคุณ
ค่ะ
Powell แกแข็งแกร่ง <chuckles> มาก ๆเลยคุณภัทรินถูกไหม
ใช่ค่ะ
แม้แม้กระทั่งแม้กระทั่งโดนทรัมป์บีบแล้วบีบอีก
ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่
บีบทุกวิถีทางแกก็ยัง
ใช่บีบอย่างสัปดาห์ใช่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ข ทรัมป์เนี่ยก็ถึงขั้นว่าไปเยี่ยมที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ
อืม อืม <chuckles> ครับ
ไปเยี่ยมถึงที่เลย ไป ไปกดดันเรื่องเนี้ยแหละค่ะแต่
อืม
แต่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือบอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไร มาคุยเรื่องงบการเอ่อ
ครับ
การก่อสร้าง เอ่อ เฟดสำนักงานใหญ่ที่ ที่กำลังจะก่อสร้างใหม่เนี่ยว่า
อื
กี่พันล้านเหรียญ
มๆอืม
ดูว่าจะประหยัดต้นทุนมากน้อยแค่ไหน
ๆ
ซึ่งจริง
อืม
ๆ แล้วก็ในนัยยะ นัย ๆ ก็คือมากดดันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ไม่รู้ว่าเงินก่อสร้างเป็นเงินใครด้วยนะคุณภัทริน เงินของเฟดเอง
ใช่ค่ะ
หรือว่าเงินของรัฐบาลกลางเนาะ
ใช่ค่ะบอกมาคุยเรื่องงบก่อสร้างก็สำคัญขนาดที่ว่าต้องมาเยือน
ไอ้ไอ้ตรง
อย่างเงี้ยค่ะอืม
ผมว่าแกคงบอก "ขอเถอะ คุณ Powell ช่วยลดดอกเบี้ยให้หน่อย"
<chuckles>
<chuckles> อย่างเงี้ย
อาแต่แกก็มีพูดอะไรดี ๆ ออกมาว่าแกจะไม่กดแกจะไม่มีการไล่
ครับ ๆ ๆ
ไล่ออกแน่นอน อามีพูดอย่างงี้ออกมาว่ายังไงยังคงวาระจนถึงปีหน้าแน่
อืมๆ อืม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งปลอบทั้งขู่เนาะ <chuckles> โอเค
ใช่ค่ะ <chuckles>
เรื่อง สอง เรื่อง ตัวเลขเศรษฐกิจล่ะครับคุณภัทริน อ่า พี ซี อี เนาะ สัปดาห์หน้ามี Non-Farm
ค่ะสัปดาห์หน้า Non-Farm เอ ดี พี ด้วย แล้วก็วันศุกร์นะคะ ที่สำคัญ ๆ เลย ก็อืม
อืม
ถือว่ามี มีผลบ้าง แต่ว่าไม่ ไม่ต้องมุ่ง
ไม่เยอะเนาะ
มุ่งเรื่อง Tariff เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเป็นเส้นตายสัปดาห์หน้าแล้ว
อะฮะๆ อือฮึ
ค่ะ
อาจจะได้เห็นราคาเหวี่ยงกันแรง ๆ มาก ๆ อะนะคุณภัทรินสัปดาห์หน้าถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะซึ่งมองว่าถ้าหลุด สามพันสามร้อยสามสิบ บริเวณนี้ไป เราก็มองขั้นแรกที่ สามพันสามร้อยนะคะ
ครับ
ซึ่งมันมีจุด Low เดิมของเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่
อืม
แถว สามสามศูนย์เก้าแถวๆนั้นอะนะคะ
ครับ
ถ้าหลุดตรงนั้นเราก็มองที่มัน
อือฮึ
สตรอง มาก ๆ ที่จริงแล้วคือ สามสองแปดศูนย์
อืมอือฮึ
ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมาก ๆ ถ้าหลุดจริง ๆ ก็ อะ สามสองห้าศูนย์ อะ ขอ ขอให้ไม่หลุดจากนั้น ถ้าหลุดจากนั้นก็มองว่า อะ ระยะกลางเนี่ยน่าจะกลับไปเป็นขาลง
อืม
นะคะ แต่ตอนเนี้ยระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นชัดเจน
อือฮึ
ค่ะ
คือแบ่ง แบ่ง แบ่งเข้าซื้อทุกแนวรับใช่ไหมคุณภัทริน?
ใช่ค่ะ เรามองว่าจริง ๆ ณ ตอนเนี้ยมันคือแนวรับที่ยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแทบทุกอันเลย ยังเป็น Trending Line ทั้งหมดยังเป็นขาขึ้นชัด ๆ อยู่นะคะใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะงั้นสามสามสามศูนย์
ครับ
เนี่ยก็คือเป็นจุดสำคัญ มันอาจจะมีการหลุดร่วงลงไปบ้างแถว สามพันสามร้อย
อืม
ต้น ๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเข้าซื้อได้อีก
อือฮึ
แล้วก็ สามสองแปดศูนย์
อือฮึ
ไม่ควรหลุดค่ะ
มันจะเป็นการพักฐานระยะสั้นไหมคุณภัทริน อาจจะเป็นพัก พักฐานเพื่อการรับข่าวแล้วไปต่อไหมครับ
ใช่
หรือว่าอาจจะใช้เวลา
เราเราคิดว่าอย่างงั้น เพราะว่าถ้าเรามองจากจุดสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือบริเวณประมาณ
ครับ
สามสี่สามห้า แถว ๆ นั้น อะกลม
อืมๆ
ๆ นะคะ
ๆ ๆ
ซึ่ง ณ ตอนเนี้ยก็ลงมา หนึ่งร้อย เรามองว่าทุกครั้งเนี่ยลงมา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ประมาณนี้ แทบทุกครั้งไม่ค่อย ไม่ค่อยมากกว่านี้ ส ความถี่น้อยมากนะคะที่จะมากกว่านี้
อือฮึ
เพราะงั้นเราก็มองว่ามันถึง ถึงมองว่า หนึ่งร้อย เหรียญแล้วแหละ อืม ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าเข้าซื้อค่ะ
อืมๆ ถ้าเกิดมันมีสถานการณ์พลิกล็อกขึ้นมาโอกาสขึ้นไปทดสอบเหนือ สามพันสี่ร้อย เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้แน่นอนค่ะ
เป็นไปได้แน่นอนเนาะ
ใช่ ตอนนี้เรามองจุดแนวต้านที่สำคัญนะคะ ก็คือบริเวณ สามสามเจ็ดศูนย์
อืม
นะคะ สามสามเจ็ดศูนย์ เนี่ย เอ่อ เมื่อวานเนี้ยที่จริงแล้วเนี่ย มันก็ยังตอนเช้าเปิดมายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะ
ใช่ๆ ครับครับครับ
ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย แล้วก็ร่วง พอร่วงปุ๊บก็ร่วงลงมาต่อเนื่องยาวเลยถึง
อือฮึ
ถึงค่ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถพลิกตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือตรงนั้นได้เนี่ย
ครับ
ก็จะไป test แนว High เดิมอีกครั้งหนึ่ง สามพันสี่ร้อย
อืม
สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไปเรื่อย
อืม
ๆ แล้วก็ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ
อือฮึ
นะคะ
ครับ ผม ผม ผมสังเกตสถานการณ์การเคลื่อนไหวของราคามาระยะหนึ่งนะคุณมาริน ถ้าจันทร์อังคารดีด
ค่ะ
พุธพฤหัสศุกร์มักจะพักตัว
พุธพฤหัสศุกร์จะลง ใช่ๆสลับข่าว
อ่า จะพักตัวใช่ไหมคุณมารินสังเกตไหม
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจันทร์อังคารร่วง
สลับข่าวดีข่าวร้าย
พุธพฤหัสศุกร์ก็จะดีด
ก็ขึ้น ใช่
อ่า
ใช่ ๆ
แต่ แต่ผมเห็นวันพฤหัสกับศุกร์สองวันเนี้ย ค่อยๆลงนะ ไม่ ไม่ค่อยมีลงแบบแท่งยาวๆนะ ค่อยๆ
ซึมลงเรื่อย ๆใช่ค่ะ
ค่อยๆซึมลงนะครับ เหมือนกับตลาดแบบ เออ คล้ายๆแบบ <tsk> ขายออกมาเพื่อลดความเสี่ยงอะไรอย่างงี้เปล่า ผมไม่มั่นใจนะ
ลดความเสี่ยงเพราะว่าสัปดาห์หน้านี่มันข่าวแรง ๆ ทั้งนั้นเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ แต่ว่าเทคนิครายสัปดาห์ก็ไม่ค่อยสวยนะคุณวรินทร์ลงแดงสองวีคติดละ
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค
แต่ก็ยังอยู่ใน ยังอยู่ใน Trend ค่ะ ยังอยู่ใน Trend ค่ะ
ครับ ทองไทยครับ ทองไทยคุณธรินทร์
ทองไทยจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกมาตลอด ถ้าเจอ ห้าสิบ เอ็กซ์ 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 เมื่อไหร่เนี่ยน่าเข้านะคะอย่างวันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ
น่าเข้านะอืม
ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อือฮึ
ก็อย่างที่บอกถ้าเราดูจาก Gold Spot เป็นหลักอะค่ะ จุดเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถเข้าซื้อได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันร่วงไปกว่านี้เนี่ย อะไรก็ตามที่เห็น ห้าสิบตัง
อืมเอ็กซ์เอ็กซ์
สามารถใช่ๆน่าเข้า
เอ็กซ์ ต่ำคือต่ำกว่าห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ถูกไหมครับคุณธรินทร์
ใช่ค่ะ ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน น่าเข้า
ก็คือทุก ห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ ทุก ห้าร้อย บาท
แต่ยังดีนะผมว่าไทยมันยังได้เงินบาทเข้ามาช่วยนะครับคุณถูกไหม เงินมันอ่อนนิดนึง
อ้อ ใช่ค่ะ มันทำให้
ลงไม่เยอะ
ทำให้ ลงไม่เยอะ ใช่ค่ะ ช่วย ช่วยในที่นี้ช่วยคนที่อยู่ฝั่งซื้อเนาะ แต่ว่าคน
<laughs> ครับ ครับ
<chuckles>
คนที่รอซื้อ
แต่คนคนที่ ใช่ คนที่รอ รอซื้อก็ อา ไม่ ทำไมมันไม่ไม่ลงค่ะ
อ่าไม่ลง อืม
ใช่ค่ะ
อือฮึ แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าไอ้ปัญหาเวียด ไทยกับเขมรจะยืดเยื้อแค่ไหนถูกไหมคุณมรินทร์
อา ก็ดูแล้ว อืม <tsk> ดู ดูตัดสินใจ ตัด ตัดสินใจลำบากเหมือนกันที่ที่จะวิเคราะห์เรื่องนี้
ครับ
เพราะว่าก็ดูน่าเป็นห่วงพอสมควรนะคะ
อืม
เพราะว่า
มันมัน มันเหมือนกับ <tsk> สงครามทั่วไปเลยเนาะ
อืม
คือแบบ เออ เกิดขึ้นง่าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จบง่ายเหมือนกัน ถ้าเกิดจะจบถูกไหมคุณนรินทร์
ค่ะ ก็ต้องดู ดูว่าจะ
<laughs> ครับ
จะเป็นยังไงต่อกันไปค่ะใช่ค่ะ
จะมีไงต่อไปเนาะ อือฮึก็คือทองไทยก็คือหลุดกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ก็ซื้อเก็บ
ใช่ค่ะ ใช่
รันยาวไหมครับรอบนี้
เอ่อ ยังไงก็ตาม Trend ใหญ่เรามองว่าช่วงกลาง ๆ ปีเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงย่อนะคะ
อืม
แล้วทุก ๆ ปีเนี่ยเราจะดูได้เลยว่าปลายปี ค พอเริ่ม
ก็จะไป
เริ่มเข้าไปมันก็จะขึ้นต่อ อย่างเงี้ย
ครับอืม
เพราะงั้นเราก็มองว่ายังไงแล้วระยะยาวเนี่ย เอ่อ ยังเป็น Trend ขาขึ้นชัดเจนมาก ๆ ก็
ครับ
ยังไงเก็บยาว ๆ ไม่ ไม่น่าเป็นห่วงอะไรอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ลงอืมอืม ในสัปดาห์หน้าก็ระมัดระวังพิเศษ
ระมัดระวัง ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับคนเล่นสั้น ๆ นะคะ สำหรับคนเล่นยาวก็ย่อซื้ออย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ อือฮึ หรือว่าใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็ ก็คือก็รอก็ดีนะคุณนี่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะๆ
ก็ ก็ ก็ให้สถานการณ์ทุกอย่างมันจบสงบนิ่งไปก่อนแล้วค่อยกลับมาลงทุนใหม่
แล้วค่อยว่ากัน ใช่ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณจรินครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรกพันธ์ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ ที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองกันนะครับ คุณภัทรินยังมองนะครับว่าสัปดาห์หน้าเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ที่จะต้องจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าแม้ว่าหลายๆจุดจะมีการเจรจารุ่ล่วงไปแล้วนะครับ แต่ว่าตลาดก็ยังรอผลการเจรจากับอีกหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ อี ยู สหรัฐกับทางอินเดีย รวมถึงการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนตรงนี้อาจยังมีขึ้นนะครับ ซึ่งหากผลการเจรจาออกมาเป็นในทางที่ดีก็ยังกดดันราคาทองคำได้ต่อนะครับ นอกจากนั้นยังคงต้องติดตามท่าทีของเฟดนะครับ แม้ว่าในเดือนนี้เองตลาดมองว่าจะยังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ แต่การให้สัมภาษณ์ของเจอโรม พาวเวลหลังการประชุมถือว่ามีความสำคัญนะครับ นอกจากนั้นสัปดาห์หน้ามีทั้งการประกาศตัวเลขการจ้างงาน การประกาศตัวเลข จี ดี พี ตรงนี้ล้วนแต่มีความสำคัญแทบทั้งนั้นเลยนะครับ นักลงทุนเองต้องมีการวางแผนการลงทุนด้วยความระมัดระวังเลยนะครับ หากว่าสามารถรับความเสี่ยงน้อยอาจจะหยุดไปก่อนนะครับ รอให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วก็ค่อยวางแผนการลงทุนอีกรอบนึง แนวรับสำคัญ สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็แนวรับสุดท้ายคือ สามพันสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้คาดว่ายังจะเอาอยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ต้องกลับมานั่งดูอีกครั้งนะครับว่าโครงสร้างราคาจะไปยังไง แต่ถ้าเกิดดีกลับไปได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ตรงนั้นถือว่าเป็นเป้าสำคัญต้นๆนะครับ ถ้าหากว่าจังทะลุไปได้อาจไปได้ไกลกว่านั้นด้วยซ้ำไปทองไทยช่วงนี้ยังคงได้เงินบาทอ่อนค่ามาพยุงไว้นะครับ ทำให้ราคาลงไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน คุณภัทรินแนะนำว่ายังคงน่าซื้อสะสมนะครับ เพราะว่าระยะยาวทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่อย่างชัดเจนครับ นี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ